สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่ในเกม Mutant Year Zero Road to Eden เป็น part ที่สี่แล้ว part นี้เรามาเริ่มกันที่ภารกิจที่มีชื่อว่าตรวจสอบกระท่อมของแฮมมอนกัน แต่ว่าอันนี้ผมได้ทำการอัปเกรดตัวละครและหลังจากที่ part ที่แล้วขึ้นมาที่นี่ยังไม่ได้อัปเกรดอะไรเลย ถ้าอัปเกรดตอนที่อัดคลิปอยู่นี้น่าจะเสียเวลาระดับหนึ่งเลยแอบไปอัปเกรดมาก่อน ซึ่งนี่บอมมินใส่ชุดเต็มหมดแล้ว เปลี่ยนอาวุธระเบิดครบมือ ส่วน skill ก็อัพเป็นที่เรียบร้อย ส่วนดัก skill อัพเป็นที่เรียบร้อยเหมือนกัน แล้วก็ใส่อาวุธครบมือเหมือนกัน มีทั้งระเบิดต่างๆ แล้วก็คอสโมได้อัปเกรดเป็นขั้นสองแล้ว ตอนนี้เราไปลุยกันดีกว่า ส่วนไปกันนี่ซื้อมาใหม่แล้วก็ใส่อุปกรณ์เรียบร้อย เราไปภารกิจที่มีชื่อว่ากระท่อมของแฮมมอนกัน ไป เดินทางเดินทาง ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ด่านที่มีชื่อ
Thanks for signing me up back there, you crazy pig.
ว่ากระท่อมของแฮม มอน
Yes, Mister Elder.
ขอบใจที่นาย เอาฉันมาร่วมงาน
Sign us up for a suicide mission, Mister Elder.
ให้ ว่า
Did you forget there's like a cajillion ghouls out here who want to kill us?
ครับคุณเอลเดอร์เราพร้อมไปทำภารกิจฆ่าตัวตาย ครับ
Nobody gets to kill you but me now.
<laughs> ไม่มีใครฆ่านาย ได้ นอกจากฉัน
Shut the duck up and keep moving.
ตอนนี้ฉัน
I'm telling you, Borman,
ปิดเป็ดอะไรวะ
ain't no happy ending in this story.
ฉันบอก นายเลยนะบอมิน เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับ
Stalkers don't get happy endings. We get each other.
พวก Stalker ไม่มีทางจบแบบ happy ending หรอกเรามี
So watch my back.
มีซึ่งกันและกันนะเพื่อน เรามีซึ่งกันและกันก็ยังดีนะเพื่อนไปเดี๋ยวไปดักเดินไปเดินไป จะมีอะไรให้สำรวจและมีอะไรให้กินบ้างนะที่นี่อุ๊ยยังพูดไม่ทันขาดคำมีหมาว่ะทำไงดีครับทุกคนเอ๊บมีหมาใช่ไหมมันเริ่มเปิดฉากยิงหมาเลย น่าจะ work กว่า เปิดฉากยิงหมาเปิดฉากยิงหมาหมามันไม่จำเป็นต้องหาที่ cover ก็ได้นะหามุมไหนดี มุมไหนไกลๆแล้วมันมาไม่ถึง ตรงนี้แล้วกัน ส่วนดักอืมห้า damage นี้ดีกว่าไอ้ดักยิงอันนี้ ไอ้ดักไว้ตรงนี้ก่อนเริ่มที่บอมินอยู่ เดี๋ยวเป็นการจัดการไปเพื่อนบอมิน damage มัน อันนี้ อ๋ออันนี้ damage ดีกว่าเอานี้ด้วยแค่ติดที่อื
You got.
ม ดูพบตัวคุณแล้วแล้วไงครับ แล้วไงครับ เดินไปดิครับ อุ้ย แล้วไงอะดักโดนเห็นแล้วไงวะ เราก็ยิงปืนใส่มันยังไงเพื่อนถ้าดักโดนเห็นแล้วไงอะ
Bye-bye.
Not too shabby.
ดีโหแล้วรอบนี้มาโห
Get over here.
รอบแล้ว มันมีหมาตัวเดียวเหรอ อุ้ย ไม่ใช่วะพูดไม่ทันขาดคำเลย แต่ดีนะมันไม่มาพร้อมกันอะ มาพร้อมกันนี่แย่จริงๆ ไปเพื่อน จัดไปเอาให้มัน เสร็จทีละตัวเสร็จทีละตัว มองมินโดนศัตรูมองเห็น แล้วไงอ่ะดักต้องโดนมองเห็นด้วยดิ ไปใกล้เลยเพื่อน เอาให้มันชัวร์ที่สุด อืมนำมาเงียบ
Damn, I'm good.
เอ็มด็อก หมาเว น
Hey guys, come here.
ไปเพื่อน เราไปตะลุยกันต่อเอ๋ ไงเว้ยโอ้โหศพกอดระเบิดมือ ขอเขาหน่อยแล้วกันนะเพื่อน <laughs> เราลืมดูในตัวนี้มีอะไรบ้างอุ้ยโอ้โหเพื่อนๆเห็นไหมล่ะ ทุกคนเห็นไหม นี่ในหน้าแผนที่นะ แดงๆเพียบเลยตรงนู้น แต่เดี๋ยวเราตรงนี้ก่อน ขอเก็บของก่อน
These abandoned campsites always get my feathers twitching.
นะ
Hundreds of them out here.
สถานที่ตั้ง แคมป์นี้มักทำให้ฉันขนกระตุก
All full of ghosts shivering in the cold.
ขนเป็นร้อยๆอะไรสักอย่างอ่านไม่ทันอ่ะ เพื่อนๆก็อ่านเอานะ อ่านไม่ทันจริงๆ ไปไปตะลุยกันต่อ ตะลุยกันต่อตะลุยกันต่อ แต่รอบนี้เราเล่นมาดีนี่ เจอหมาเจอน้องหมาสองตัวไม่โดน damage เลย เพราะผม
We should check Hammond's cabin like the elder asked us to.
เริ่มจะ มีพู ดไงดิ เริ่มหาทริคเล่นเจอแล้วว่าเล่นยังไงให้มันแบบ โหดเฮ้ยอันนี้แหละ เฮ้ยหุ่นยนต์ หุ่นยนต์
Oh, whoa, check this thing out.
โอ้ หยุดก่อน ดู นี่
It must have crashed.
มันน่าจะตกลง มาดูจากสัญลักษณ์ข้างบนสิเหมือนกับดวงดาวเลย
Look at this symbol on the side. It's like a star.
มีเมียมีแม่ มันคือหุ่นยนต์หุ่นยนต์อะไรก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆตรงตูดมันมีอะไรส่องแสงสว่าง นี่ไง เก็บไปสิ ไปเดินต่อไป ตรวจบริเวณรอบนอกก่อนก่อนที่จะไปสู้กับพวกนั้น มันน่าจะโหดอยู่ ใกล้จะเจอกันแล้วนะ ใกล้จะได้เริ่มสู้กันแล้วนะ เพื่อนๆว่ามันจะโหดไหมชุดนี้ มีอะไรม่วงๆด้วยอ่ะ อ๋อ artifact artifact ม่วง artifact แต่ว่า อันนี้มัน
Good news is we reached Hammond's cabin.
ข่าวดีก็ คือเราถึงกระท่อมแฮม
Bad news is there's two friggin' ghouls casing the joint.
มอนแล้วข่าว ร้ายคือมีพวกกูสองตัวกำลังอยู่ตรงนั้นใช่ ใช่เลย ดู skill ดักก่อนนะ skill ดักไม่มีอะไรแหละ ยังไว้หัก เราต้องดักซุ่มโจมตี ซุ่มยังไงดีล่ะนี่ เริ่มจากตรงนี้ดีกว่าทุกคน เอาตรงนี้แหละ ส่วนบอมิน ตรงนี้มันไม่เห็นว่ะ ตรงนี้มันไม่เห็นใช่ไหมโอเค ไม่เห็นก็จัดไป
Overwatch.
ได้วิธีการละ ให้บอมิน บอมินไม่ได้เลย มันอยู่นิ่งๆแน่เลยเอาอันนี้ก่อนดีกว่า จัดไปเพื่อนๆเริ่มที่ดัก เปิดอืมติดไฟด้วย
Here you go.
เริ่มที่ดักเปิดติดไฟด้วยส่วนบอมิน จัดไป อือ เรียบร้อยตัวชาแมนตาย ตัวชาแมนมันน่ากลัวเพื่อนๆเพราะว่า ตัวชาแมนอ่ะมันจะชอบเรียกเพื่อนได้ อุ้ย ยังดียังดีมีเกาะตัวชาแมนมันจะชอบเรียกเพื่อน ซึ่งมันอันตรายมาก โอ้โห เดี๋ยวนะ ทำไมมันยิงแรงจัง อ่าตัวนี้ตัวนี้ปิดฉากด้วยวิธีนี้แล้วกัน จัดไปอืม
Gotcha.
They had it coming.
เรียบร้อย เหลืออีกสองตัวเอ้ยเหลือตัวเดียว อีกตัวเดียวทำยังไงดี เอาบอมินมานี่ดีกว่า ล่อมันออกมานี่ดีกว่า น่าจะ work กว่า อ่ะแล้วก็ Overwatch ไว้
Overwatch.
เดี๋ยวมันก็ต้องวิ่งออกมา เฮ้ยมันไม่วิ่ง มันรู้ดีจังวะ รู้ดีเหรอรู้ดีเหรอ รู้ดีก็ Overwatch ต่อ
Overwatch.
นี่เติมกระสุนให้ครบ Overwatch ต่อแล้วกันนะถ้ารู้ดีขนาดเนี้ย จะต้องวิ่งมาระยะมันไม่ถึงอยู่แล้ว
Fun.
มันระยะมันไม่ถึงแล้ว เราต้องเล่นแบบ play safe มากๆ เดี๋ยวค่อยฮิวแล้วกันมันฮิวนอกรอบได้
Overwatch.
ห้าเปอร์เซ็นต์ สู้ๆเพื่อน ไม่โดน มันจะต้องวิ่งออกมาก็ไม่ออกว่ะ ไม่ออกก็ไม่เป็นไร Overwatch ดีกว่า Overwatch น่าจะมีโอกาสยิงโดนมากกว่า
Overwatch.
Overwatch.
<laughs> Sorry about that.
เรียบร้อย เรียบร้อยเพื่อนๆเราไปต่อกันเลยดีกว่า หลังจากที่ฆ่าพวก นี้เสร็จ
Over here.
เสียดาย โดนยิงไปทีหนึ่ง แต่อย่างน้อยเรา ก็ได้ artifact มา
This is Hammond's Far Looker.
ฟาล็อกเกอร์ของแฮมมอนเอามันกลับไปให้ฟลิป
Let's bring it back to prep before the ghouls take it.
ดูมา
That name is all wrong.
ชื่อนั้นน่า จะผิดนะเพื่อนมันควร
It should be a smallifier, because when I looked into it, everything became smaller and more distant.
จะเรียก small flare อะไร เพราะมัน เพราะเมื่อ ฉันมองเห็นอะไรสักอย่าง
Amazing what the ancients could make.
ว่าคนโบราณทำของพวกนี้กันเลย ใช่คนโบราณ เฮ้ย อันนี้นาโน อี เอ็ม พี เพิ่มความเสียหายกับพวกประเภทหุ่นยนต์ไม่แจ่มว่ะ บันทึกของแฮมมอน
Zone ghouls stripped this cabin clean.
โจน กู กวาดกระท่อมส
Almost everything useful was gone.
เกลี้ยงเลย ของที่มีประโยชน์ หายไปหมด
But it's a good thing ghouls can't read. They ignored the diary hidden inside Hammond's desk.
แต่โชคดี ที่พวกกูอ่านหนังสือ ไม่ออก พวกมันเลยไม่ได้หนังสือไป
Me and Dux aren't big readers either.
ฉันและแดกก็ไม่ใช่คนที่ ชอบอ่านสักเท่าไหร่
But we look for answers in the diary.
แต่เราจะ พยายามหาคำตอบในไดอารี่และทั้งหมดที่เราได้รับ
And all we get is more questions. Hammond writes how he found the crashed machine near his cabin.
นั้นก็คือแฮม มอนเขียนเกี่ยว กับหุ่นยนต์ที่ตกลงมาใกล้ๆ กระท่อม
He's convinced the machine was sent as a message from a mythical place beyond the zone called Eden,
บอกว่าเครื่องจักรได้ส่ง ข้อความ จากสถานที่ ลึกลับ แห่งหนึ่งห่าง
where everybody's happy and safe.
ไกล เครื่องจักรส่ง
When Hammond sees another machine fall north of here,
ข้อความด้วยเนี่ย เมื่อแฮมมอนเห็น เครื่องจักร
he takes his stalker crew up there to find it.
อีกเครื่อง ตกลงมาเหนือ ของที่นี่
I close the diary.
ฉันปิดไดอารี่และ
Here's the problem.
นี่คือปัญญา
Eden's a fairy tale.
ปัญหา อีเดนเป็นเทพนิยาย
Some bedtime story mutants believe in,
เหมือนนิทานก่อนนอนที่พวก กลายพันธุ์ฟัง
so they can get to sleep at night.
เพื่อให้พวกเขาสามารถนอนหลับ
So either Hammond is onto something or his brain's got the rot,
งั้นแฮมมอน เขาก็กำลังตามหาอะไรบางอย่างอยู่ หรือสมองของเขาน่าจะมีปัญหานะ
and he's about to kill a bunch of good stalkers. Guess we gotta find out.
คิดว่าเราคงต้องไปหาคำ ตอบแล้ว
Me and Dux have to go north.
ฉันและดักต้อง ขึ้นเหนือ
Farther from home than we've ever been.
ห่างไกลจากบ้านกว่าที่เราเคยไป
It's dangerous.
มัน อันตราย
Dux thinks I'm crazy to press on.
ดักคิด ว่าฉันกำลังบ้าที่จะ ไป
I don't disagree with him.
แต่ฉันไม่ได้เห็นด้วยกับเขา ดักมันก็เป็นห่วงนะเพื่อนบอมมิน นายโดน damage เยอะสุดแล้ว ในอันนี้นาย
I don't care about some stupid Eden.
ก็โดน damage เยอะสุด จริง ฉันไม่สนอีเดน
But we need to find Hammond,
โง่ๆนั่นหรอก แต่เราต้องหาแฮมมอนให้เจอ
and if he's going north, we're going north.
และถ้าเขาขึ้นเหนือเราก็จะขึ้นเหนือ
If he's going north, that makes him a grade A certified loony.
ถ้าเขาขึ้นเหนือ นั่นคือเรื่อง โง่ๆเกรด
No one goes up there, Borman.
เอเลยทีเดียว
And what's with those two stalkers he took with him?
ไม่มีใครไป ที่นั่น
They should know better.
บอ มิน
They're following orders,
พวก stalker อะไรอย่าง
just like us.
อ่านไม่ทัน
The Ark can't run without Hammond, so we're bringing him back.
อ่าน ไม่ทันว่ะ เพื่อนๆลองอ่านดูนะ
Especially the ghoul pack's coming this far south. Wonder what they're planning.
กำลังวางแผนอะไร อยู่
Ghouls are too dumb to plan. Someone's pushing them down here.
ดู ใกล้ลิฟต์ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะดูอันตราย
I feel it in my feathers.
เอ้า อันนี้เจออีกจดหมายหนึ่งโซนด็อกแคมป์ เพื่อนๆอ่านเอานะ อยู่ๆก็ไปกดโดนหนังสือ มันก็ตัดฉากจบเลย เวรกรรม เอ นี่แหละเศษเหล็ก เก็บมาเศษเหล็ก เอ ไม่มีอะไรแล้วหรอ กระท่อมแฮมมอนทำไมมันน้อยจังของ ของกระท่อมแฮมมอนน้อยจัง เดินทางต่อ ตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ ไปเดินทาง จะเจออะไรบ้างไหมต่อจากนี้ น่าจะหมดแล้วมั้งของแผนที่นี้ที่ต้องให้สู้กับแต่ละตัวแต่ละคนนะ ยังไงทางนี้ เดินทางกันไปสู่ แบบที่มีชื่อว่าอะไรเอ่ย มันยังไม่เปิดมันยังไม่เปิด แต่ภารกิจเราดูดิเพื่อนๆแม่งรูปยี่สิบเนี่ย แสดงว่าเราต้องเดินเออระเหยลอยชายเพื่อเก็บเลเวลอีก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ด่านที่มีชื่อ ว่า The High Road
Never been this deep into the zone before. Bet you a pitcher of rock there's ghouls out here.
ไม่เคยลึก เข้าไปใน The Zone แบบนี้ มาก่อน นั้นด้วยอีกเล่าเลยว่ามีผู้อะไรเงี้ย
They're everywhere.
แล้วก็เป็นที่รู้กัน เวลาเราเปลี่ยนด่านใหม่ เราก็จะเจอกันใน อี พี คลิปหน้า ถ้าเพื่อนๆชอบยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็มีอะไรอยากคอมเมนต์เพิ่มเติมคุยกันได้ เข้ามาคุยกันได้ตลอดเลยนะครับ เอาเป็นว่าเราไปก่อนนะเพื่อนๆ บ๊ายบายแล้วเจอกัน
Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving.